I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round, I'm caught up in this.
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
เอาละครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราครับอยู่กันในแบบ Conqueror Piece คือว่า map นี้นะครับที่เราเคยทำคลิปไปแบบคนไทยที่ดีมากๆนะครับผมตั้งแต่ผมเคยเล่นมา เรียกว่าเป็นแบบ top top ไปเลยถ้าถ้าจัดอันดับน่าจะอยู่ประมาณสักอันดับที่หนึ่งอ่ะน่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งได้เลยนะครับผม ก็นะครับในวันนี้ครับแบบนี้มีอัปเดตเข้ามาเว้ยคุณผู้ชมพระเจ้าที่ห่างหายไปนานนะครับก็ไม่ได้อัปเดตเลย แล้ววันนี้ครับอัปเดตเข้ามาเว้ยซึ่งจะมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โอเคครับเข้าเซิร์ฟมาแล้วคร่าวๆครับอัปเดตเลยก็คือ ก่อนนะครับมันเหมือนจะ remodel rework ใหม่ด้วยนะผมคุณผู้ชมส่วนความลื่นก็ยังลื่นเหมือนเดิมนะผมภาพสวยขนาดนี้แต่แม่งโคตรลื่นเลยเว้ย เป็นไงแล้วก็ทำให้ผลปีศาจเข้าใหม่ด้วยก็คือมีผลยางนะครับกับผลทราย ซึ่งผมยังไม่สามารถหามารีวิวได้ในคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหามารีวิวให้ได้ภายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับแบบนี้แล้วก็มีกล่องใหม่เข้ามาด้วยครับคุณผู้ชมนั้นนะครับแต่ที่มีคนบ่นว่าเอ้ยพี่มันแบบไม่มีพวกวิชา combat เลยอ่ะแบบมีแค่หมัดให้ต่อยอ่ะ เขาก็มีคนอัปเดตมานะครับเป็นขาดำซันจิไว้คุณผู้ชมแล้วก็มีพวกเกาะใหม่ด้วยนะครับเวลตันสองร้อยแล้วทำให้เราไม่เบื่อนะฮะซึ่งผมก็เพิ่งเข้ามาเวลผมก็ยังหนึ่งร้อยอยู่เลยครับคุณผู้ชม โอเคเราไปดูเกาะใหม่กันดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปกันนะฮะที่เราฟาร์มตรงนี้ไปใช่ไหมให้ถึงเวลร้อยสิบห้าเว้ย เราต้องไปฟาร์มเกาะต่อไปคุณผู้ชมซึ่งอยู่ใกล้ๆนั่นเองเห็นเงารางๆจางๆตรงนั้นไหมนั่นคือเกาะชาบอนดี้นะฮะ นั่นคือจุดฟาร์มของเราเว้ยคุณผู้ชมครับเออเราจะบินมาประมาณสามปีกว่าได้นะครับเรายังไม่ถึงเกาะเพราะแม่งไกลชิบหายเลยกูบินมานานแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชมก็ถ้าใครมีเรือ game pass ก็จะดีกว่านี้หน่อยนะซึ่งผมไม่มีผมก็มีแค่ผลไฟนี่แหละ <laughs> โอเคก็มีแค่นี้แหละที่ผมสามารถทำให้บินได้เออแล้วก็โพไซฟ้านะครับเขา rework skill ใหม่ด้วยนะฮะ ไม่เชิงว่า rework หรอกไม่ใช่การ rework เลยมันก็คือการเพิ่ม skill บอลสายฟ้าเลยคุณผู้ชม เป็นบอลสายฟ้ายักษ์นะครับนี่เลยเกาะชาบอนดี้โอ้โหโคตรใหญ่อะเกาะใหญ่จริงจุด set spawn อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเซตไว้ก่อนละกันเพราะว่ายังไงกูต้องมาฟาร์มตรงนี้ไม่เดี๋ยว ผมต้องฟาร์มตรงนู้นให้ถึงเวลร้อยสิบห้าก่อนเอองั้นยังละกันนะดูเกาะมันโคตรใหญ่เลยอะโอ้โห จุดฟาร์มอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่านี่ครับจุดฟาร์มอยู่ตรงนี้นะผมคุณผู้ชม คือบอกเลยว่าเกาะเนี่ยเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆมากมากๆเลยเว้ยอันนี้ครับอันนี้เป็นลานประมูลใช่ไหมที่แบบมีประมูลอ่า ประมูลตัวนักโทษนะครับที่มีตามในเนื้อเรื่องเลยครับคุณผู้ชมที่ลูฟี่เอาหมัดของมันนะครับสัตว์หน้าพวกอ่ามังกรฟ้าสุดหน้าหมันไส้ไปนะครับทำให้ขวัญใจหลายๆคนเนี่ยเพิ่มปิ่มแทนเลยจากนั้นก็โดน คิซารุบุกเข้ามาตามด้วยคุมานะครับปัดให้ปลิวไปไหนตอนไหนเลยทำให้แตกแยกกันนะฮะทั้งกลุ่มเลยตอนนั้น ซึ่งเป็นภาคต่อของสองปีทางสคริปต์นะผมคุณผู้ชม เออแล้วกูจะเล่าเรื่องทำไมวะเนี่ยคือบางคนยังไม่ได้ดูแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ดูแล้วแหละ เออเอาเอาเอาทุกคนคงจะรู้เรื่องกันแล้วแหละผมจะไม่เล่าแล้วนะครับ แล้วว่าแต่ใครใช้ให้กูเล่าวะกูอยากเล่าเองนี่หว่าแค่นี้คือเกาะใหม่นะผมคุณผู้ชม แล้วเราไปดูเกาะใหม่กันอีกเกาะหนึ่งครับที่ยังมีอีกสองเกาะนะฮะอีกเกาะหนึ่งก็คือเกาะทะเลทรายนะครับแล้วก็มันจะมีเกาะบาราติเอนะครับเราสามารถไปซื้อคาราสจิได้ตรงนั้นนะผมจะพาไป จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้ทางเกาะมากหรอกนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าจะไปก็มาตามในคลิปผมก็ได้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้ทางมากเท่าไหร่หรอกผมก็บินมั่วๆเจออันไหนแบบลางๆแล้วคิดว่าไกลๆมันน่าจะใช่ผมก็บินไปนะแบบแค่เห็นลางๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วคิดว่าเอ้ยมันน่าจะใช่แหละผมก็เลยบินตามไปนะครับคุณผู้ชมนั่นหรือเปล่าวาราติเอใช่ไหมลางๆเหมือนจะใช่นะ ว่านั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราบินไปก่อนนั้นดีกว่านะครับเหมือนจะใช่นะ โอ้ยบินใกล้น้ำมากไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำขึ้นมาแล้วซวยเอาเลยโห คือเห็นว่ามันจะใกล้นะครับแต่มันโคตรไกล ดูบินมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ถึงสักที ถ้ามันไกลได้ขนาดนี้วะเนี่ย อ๋อเดี๋ยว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  บินเพลินเอาบินไปบินมาเอ้าไม่เห็นก่อนลางๆแล้วว่ะ อ๋อนี่นี่เห็นละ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  โอเคครับโอเค นึกว่าแบบบินเพลินจัดแล้วแบบแม่งไม่เห็นก่อนลางๆแล้วเลยคุณผู้ชม นี่เลยมาติเอครับผมเกาะแต่ละเกาะในแบบนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ห่างไกลกันพอสมควรเลยนะครับโอเคนี่เลย นี่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ข้างหลังเกาะ ดูบนหลังคานี้เลยนะฮะ นี่เลยเป็นซันจิ เราก็คุยกับมันไปครับคุณผู้ชม มันก็จะขายแบ็คกันได้แค่เราในราคา เจ็ดพันห้าร้อย เลยโอเคซื้อไปเลยนี่เลยคอมแบทของเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบ็คเล็กนะฮะ ซึ่งมันต้องใช้ค่า melee ในการใช้เว้ยซึ่งผมอัพอะไรไปบ้างวะเนี่ยผมไม่ได้อัพ melee ไปเลยอะอัพไปแต่ Devil Fruit โอเคงั้นผม restat ละกันเอ้ยว่าแต่มันมีโค้ด restat นี่หว่าผมใส่โค้ดก็ได้นี่หว่านี่นะฮะมีโค้ด restat อยู่สี่โค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอเลยครับคุณผู้ชมนี่ขึ้นมาเลย นี่นะฮะสามารถเอามาใส่กันได้เลยนะผม โอเค อ๋อผมอัพไปให้หมดเลยแล้วกันนะสองร้อยหกสิบปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็อัพ defense ไปแค่สี่สิบพอแล้วครับ เรียบร้อยเท่านี้ก็พอละเฮ้ยว่าแต่อ๋อ กูไม่ได้อัพให้ไฟมันบินได้เหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับเกาะของเรานะครับผม set spawn ไว้ที่เกาะอันนี้ใช่ไหมเกาะ อารองปาร์ค มันจะเป็นจุดใกล้ๆจุดต่อไปนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดฟาร์มนะคุณผู้ชมเออผมลืมดูให้เลยว่ามันต้องใช้เวลเท่าไหร่ฟาร์ม ใครที่มาดูแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับเมื่อกี้ผมลืมกดดูให้ นี่ครับเกาะต่อไปเกาะเรซายครับอยู่แค่ตรงนี้เองถ้าใครอยู่เกาะอารองปาร์คนะครับอยู่ใกล้ๆเลยคุณผู้ชมโอ้ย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  เอาว่าเดี๋ยวรีวิวแบ็คเล็กก่อนละกันนะฮะนี่เลยวันนี้ให้ quest ใช่ไหมเนี่ย รู้สึกสภาพเลยดูโทรมขึ้นจากรอบที่แล้วนะ <laughs> สภาพมันดูโทรมขึ้นวะ <laughs> โดนกระเตะต่อยมาเปล่าเนี่ย skill Z นะครับปาร์ตี้นันตีธรรมดาเป็นยังไงเป็นลูกเตะครับผม โอ้เกมดีดีว่ะ ชาชาชาโอ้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 เตะแรงอะเนี่ยถ้า up เยอะๆคนหาคิดแล้วครับ อู้อู้อู้ เตะแรงเนี่ยคุณผู้ชมถ้า up เยอะขึ้นมา นี่นี่นะนี่ แล้ว skill ครับ ปาร์ตี้ ปึ๊บ เฮ้ยเหมือนจะต้องกดค้างได้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันต้องกดค้างได้แน่ ปึ๊บโอเคครับมันจะช้าท่านึงแล้วเรากดค้างได้ครับผมแล้วก็จะเป็นการแบบเต้นปาร์ตี้แบบ b-boy <laughs> โอเคค้างได้ประมาณเอ่อเมื่อกี้ผมนับประมาณเจ็ดวิได้นะครับประมาณหกถึงเจ็ดวิประมาณนี้นะฮะ เอาประมาณห้าวิแล้วกันนะครับเอาประมาณห้าวิ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคประมาณแปดวิเจ็ดวินะครับประมาณนี้ผมอาจจะนับเร็วไปก็ได้ skill สอง Gill Shot โอ้โอ้โอ้ skill นี้เป็น Rider Kick นะ <laughs> เออมันจะยากจังวะมันต้องเล็งยังไงให้โดน อันนี้จะโดนไหมเนี่ย ปึ๊บ Rider Kick เฮ้ย หรือมันไปตามเมาส์ Rider Kick โอเคครับโดนแล้ว ตามด้วยปาร์ตี้โอ้โห โอ้โหผมว่าดีกว่าดาบอีกเลยคุณผู้ชม แต่ถ้าใครเป็นผลปีศาจก็ใช้ผลปีศาจก็ได้ฮะเพราะผลปีศาจก็ฟาร์มดีมากๆ Rider Kick กูไปหน่อยตู้มโอ้โห พื้นพังละลายหมดเลย ครับจะรอไปเกาะใหม่ดีกว่าไปเกาะทะเลทราย ทีนี้บินไม่ได้แล้วอ่ะต้องซื้อเรืออีกแก ผมไม่ได้ซื้อเรือคอฟฟินเวิร์ไปดิไม่มีตังค์ในช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้จนนะ โอเคเก็บโปะผมก็ลืมซื้อไว้ไว้คุณผู้ชมเพราะว่าผมบินได้ใช่ไหมผมเลยไม่ต้องซื้อเก็บโปะเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเก็บโปะไว้อะผมที่แรกเขาจะว่าไฟบินได้ผมเลยไม่ได้ซื้อเก็บโปะไว้ป่ะโอ้ อะไรวะเนี่ยนี่สินะแบบคนขี้เกียจจะได้รับผลกรรมตามหลังนี่สินะคำนั้นเกิดขึ้นแล้ววันนี้ คือขี้เกียจไปซื้อแก๊ปโปะเว้ยเพราะว่าผลไฟผมมันบินได้คุณผู้ชมแล้ววันหนึ่ง ผมแม่งเกิดรีไม่ใช่วันหนึ่งก็คือวันนี้แหละเกิดรีผลอันนี้ขึ้นมาเอ้ยเกิดรี stat ขึ้นมาทีนี้ผลไฟก็บินไม่ได้กูเลยต้องเอาอาจจะต้องมาซื้อแก๊ปโปะแต่ ไม่น่าจะจำเป็นหรอกมั้ง ก็ เราใช้ท่า Rider Kick ของเราขึ้นไปไม่ได้เหรอวะ นี่ไงเกาะมีกำแพงสูงเลยมันต้องมีท่าเรือสิ นี่ไงท่าเรือ โอเค ฟุ๊บ มี spawn ไหมรู้สึกว่าจะมีบอสใหม่นะครับผมซึ่งการตีบอสน่าจะ drop พวก accessory ให้เราใส่แต่งตัวประมาณนี้ครับมันหรือเปล่าคุณผู้ชม บอสตัวใหม่อยู่ข้างในนั้นก็ได้นะครับ เฮ้ยตรงนี้ก็จุด set spawn เหรอ ว้าวก็ set spawn ตรงนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ตรงนี้ต้องเลเวลร้อยยี่สิบห้านะถึงจะรับได้ ไม่นะ มาลองตีแบบไม่รับ quest ดูวันนี้ฮาคีเปล่าผมต้องเปิดฮาคีป่ะเนี่ย นี่ครับไปเข้าคนละโอ้โอ้ shit อุ้ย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 มันตีผมเข้าคุณผู้ชม เชี่ยยังโหด เฮ้ยไม่ได้ละ อย่างนี้ไม่ดีแน่ ไปเลยคลิก อุ้ยอย่างนี้ไม่ดีแน่ว่ะคุณผู้ชมอย่างนี้ไม่ดี อุ้ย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 แต่ผมต้องไปร้อยยี่สิบห้าจริงว่ะอย่างนี้สู้ไม่ได้จริงๆ นี่อย่างนี้มันสู้ไม่ได้จริงๆเว้ยแม่งโหดเกินไปอ่ะแล้วพวกเนี้ยไม่เท่าไหร่เนี่ยต้องไม่เท่าไหร่ถึงจะรับได้เฮ้ยร้อยหรือเปล่าวะ อาจจะแบบจุดนี้อาจจะต่อตรงนู้นเลยก็ได้นะครับเอ้าต้องไปร้อยสี่สิบเลย พระเจ้า แม่งโหดมาก ใครนะครับที่คาดแล้วเนี่ยบอกกันหน่อยนะครับว่าตีแล้วมัน drop ของอะไรบ้างหรือว่ามันไม่ drop คือแม่งโหดมากๆโคตรของโคตรโหดครับคุณผู้ชมคือแบบแม่งอัดกูไม่ยั้งเลยเว้ยคือผมตีมันไม่เข้าเลยครับถึงเนี่ยกูจะได้วิชาแบ็คเล็กสุดโหดกับท่าเลยคีของกูสุดเท่มาใหม่ ผมก็ตีมันไม่เข้าอยู่ดีเว้ย เอาว่านะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตในตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเหลืออีกสองผลใช่ไหมผลยางกับผมอ่าผลทรายนะครับ ผมดูจากเขาเขาได้ใช้แล้วนะครับมันน่าจะเป็นผลที่ค่อนข้าง โอ พี มากๆเอาว่าเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้มารีวิวเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะโอเคเอาว่ามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ผมด้วยนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again later.
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที